ทุกท่านนะครับวันนี้บรรยากาศกระผมอาจารย์นบนะครับวันนี้
ค่ะ
จากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับผม
จิรดา ค่ะรุจิรดาสุขสันต์หันษานะคะจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านรับช่วงต่อนะคะเชิญชวนนะคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้คนเยอะมากค่ะอาจารย์คะ
โอ้โหบรรยากาศวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ฮะ
วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่าชวนมาลูกจูงมาหลานประสานมือแฟนแวะเวียนกันเข้ามาเลยครับวันนี้เท่าไหร่นะฮะราคาวันนี้
สลากเพียงใบละ20 บาท
20 บาทนะครับเหนือตายังมีคิ้วเหนือสิวยังมีเบต้าเหนือยามาฮ่ายังมีฮอนด้าเหนือคนโชคดีจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ
ค่ะ นี่ ท่านไหน ค่ะ
ลุ้นกันต่อไปเลยครับ
ค่ะวันนี้
วันนี้ได้รับ
ใช่ดีใจมากๆค่ะอาจารย์ได้มาทำหน้าที่คู่กับหมอพราหมณ์700
ดีใจ
ล้า
โอ้
นวันนี้ท่านผู้ว่า
ผมก็ดีใจที่วันนี้ได้พบท่านผู้ว่าด้วยครับ
ใช่ค่ะใช่ท่านผู้ว่าให้โจทย์มาด้วยนะคะว่า
โจทย์ว่ายังไงครับ
วันนี้จะต้องขายให้ได้มากกว่า 200,000 บาท
200,000 บาทหมายความว่ายอดวันนี้นะครับท่านผู้ว่าแล้วก็เทพเทวาที่ประจำณศาลหลักเมืองตรงนี้บอกว่าขอดลจิตดลใจบรรดาพี่น้องครับวันนี้ชาวจังหวัดนคร
ค่ะ พนม
อีกทั้งใกล้และไกลนะครับเดินมาด้วยน้ำ
ค่ะ
บุญกับกาชาดจังหวัดนครพนมกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาทำบุญด้วยกันก่อนครับ20 บาทครับ20 บาทครับ ตอนนี้จักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์คันงามคันละ 4-5 หมื่นแต่ถ้าพี่น้องโชคดีก็20 บาทพี่น้องเมื่อคืนนี้ ท่านทำบุญไป200 บาทเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไป1 คันนะครับเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
รางวัลอย่างนี้มีทุกวันนะคะ
ครับขอเรียนเชิญท่านราชวัฒน์เพชรไพฑูรย์ครับในอำเภอบ้านแพงครับได้ให้เกียรติร่วมมอบรางวัลบนเวทีกับทาง
อยู่ในบ่อ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านในอำเภอบ้านแพงครับเชิญครับ
อยู่ในบ่อ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านในอำเภอบ้านแพงครับขึ้นมอบรางวัลกับแม่
เอาลงบ่อ
กาชาด
โชคดีตอนไหน
บนเวทีครับ
ร้านเปิด 5 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ
สนับสนุน เอาเท่าไหร่ดีเอารางวัลอะไรดีครับ เอารางวัลใหญ่จักรยานยนต์นิดนึงคันยังไม่ออกนะครับวันนี้ครับคืนนี้ รถจักรยานไฟฟ้าก็ยังไม่ออก นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ผู้โชคดีนิดนึงนะฮะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับยินดีด้วยนะครับกับทุกท่านนะครับ ท่านสมชายแสนรังนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครพนมวันนี้มาทำบุญกับกาชาดจังหวัดนครพนม 1,000 บาทดูสิว่าท่านจะได้โชคใหญ่ แต่ตอนนี้พัดลมใหญ่ไปแล้ว1 เครื่องนะครับรอลุ้นรถจักรยานยนต์นะครับ โอเค ได้พัดลมไป1เครื่องครับขอแสดงความยินดีด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นำท่านไปตรงโน้นเลยนะครับนี่ ครับผมก็ได้รางวัลไปนะครับเชิญครับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมากาชาดช่วยเรานะครับงานประเพณีไหลเรือไฟ งานไฟฟ้าก็ยังนะครับวันนี้นี่คือรางวัลใหญ่นะครับ
อ่ามาแล้วครับพัดลมอีกหนึ่งเครื่องนะฮะ
ครับ
มีคนได้แฟนกลับบ้านอีกแล้วนะอีกคนหนึ่งนะ
ขอบคุณพี่น้อง ครับเชิญนะครับพี่น้องครับเชิญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญกับมัจฉากาชาดของเรานะครับรางวัลของเรายังเหลืออีกเยอะนะครับ ไม่แน่ใจตรวจที่บอร์ดนี้ก่อนว่ารางวัลของเรามีอะไรบ้างนะครับยังเหลือเยอะเลยทีเดียวรอผู้ใจบุญรอผู้โชคดีรอผู้ใจดีมาช่วยซื้อบัตรนะครับบัตรละ20 บาทท่านสามารถที่จะเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์1คันก็เป็นได้ ทีวีก็ยังไม่ออกตู้เย็นก็ยัง เลยครับเพิ่งเมื่อสักครู่นะครับเพิ่งเครื่องซักผ้าเพิ่งไป1เครื่องก็เหลือ2รถจักรยานนี่ไปแล้ว1เหลือ4นะครับพัดลมนี่ไปประมาณ 4-5 เครื่องนะครับ ครับประมาณ10กว่าเครื่องนะครับและอื่นๆหม้อหุงข้าวไปเพิ่งเครื่องเดียวเองนะครับเพิ่งไปเครื่องเดียว และอื่นๆก็ยังเหลือเยอะนะครับเชิญครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องท่านสมชายแสนรังนะครับยินดีกับท่านด้วยนะครับ ผมไม่ต้องบอกว่าท่านสนับสนุนไปเท่าไหร่ท่านบอกท่านทำบุญ
อ่า โอเค
ไม่บอกนะครับท่าน1,000 บาทครับท่านร่วมทำบุญกับพวกเรา
อ๋อไม่บอกนะ
ขออนุโมทนาสาธุกับท่านรองนายแพทย์ด้วยนะครับท่านรองนายแพทย์สาธารณสุข
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
จังหวัดนครพนมของเราพร้อมแม่บ้านของท่านนะครับยินดีด้วยครับ ให้พี่น้องได้จริงๆเชิญครับผม ครับเชิญครับ ยังอีกมากมายนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่ก็ทยอยออกอย่างต่อเนื่องครับพี่น้องรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับพัดลมเครื่องซักผ้าไปแล้วนะครับ หม้อหุงข้าวก็ไปแล้วก็มีนะครับมีแต่ยังเหลือเยอะเลยทีเดียวพี่น้องนะ20 บาทครับ20 บาทนะครับนอกจากลุ้นโชคลุ้นรางวัลแล้วยังได้อานิสงส์แห่งบุญกุศล ที่พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำบุญกับกาชาด เนาะพี่น้องเนาะนอกจากร่วมกันบริจาคโลหิต อวัยวะและอื่นๆอีกแล้วนะครับ กาชาดจังหวัดนครพนมก็ มีกิจกรรมดีๆเชิญชวนพี่น้องมาให้การสนับสนุน นะครับงบประมาณต่างๆเราก็ไปใช้ในภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมช่วยเหลือดูแลพี่น้อง ยามเจอเหตุเพศภัยหรือเหตุไม่พึงประสงค์นะครับกาชาดจังหวัดนครพนมของเราก็จะ รีบเข้าไปดูแลรีบเข้าไป
เรียกได้ว่า วันนี้ก็คือคนแน่นกว่าเมื่อวานเลยนะครับ
ครับผม
พิธีกรครับบอกว่าวันนี้อากาศดีนะฮะ
ครับอากาศดีครับอากาศดี
เพราะว่าผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญกับพวกเราเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับผมเชิญครับพี่น้องครับ20 บาทครับ20 บาทครับใครหนอจะเป็นผู้โชคดีได้รถจักรยานยนต์ไปนะครับอยากเห็นครับพี่น้องแต่ได้เห็นแน่ๆนะครับคืนนี้จะเป็นใครเท่านั้นเองเนาะ จักรยานยนต์มีแล้ว1 คันนะครับที่วังมัจฉาตอนนี้ นะครับ มีจริงนะพี่น้องเด้อจักรยานยนต์มีกับอีหลีนะครับท่านผู้ว่าพนลงแล้วนะครับ ชีวิตใส่ไปแล้วครับใส่แต่เปิดงานทุกคนก็เห็น นะครับโชว์มาเลยว่านี่คือจักรยานยนต์แล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนทั่วไปเราสุ่มไงครับสุ่ม นะครับเราให้จริงแจกจริงครับพี่น้องนะครับจักรยานยนต์มีแล้ว1 คันนะครับที่วังมัจฉาตอนนี้ นะครับ มีจริงนะพี่น้องเด้อจักรยานยนต์มีกับอีหลีนะครับท่านผู้ว่าพนลงแล้วนะครับ ชีวิตใส่ไปแล้วครับใส่แต่เปิดงานทุกคนก็เห็น นะครับโชว์มาเลยว่านี่คือจักรยานยนต์แล้วก็ให้ พี่น้องประชาชนทั่วไปเราสุ่มไงครับสุ่ม นะครับเราให้จริงแจกจริงครับพี่น้องนะครับ